วันอาทิตย์นี้เจอสุพรรณครับ เราจำได้ว่าเลกแรกเล่นให้อาร์มี่ยิงได้ด้วย
ใช่ครับ
พี่ชายยิงก่อน แล้วก็ไล่ตามตีเสมอได้
ครับผม
นะ เป็นนัดประวัติศาสตร์พี่กับน้องยิงคนละทีม หวังไหมโอกาสที่จะได้ลงเล่นในเกมวันอาทิตย์นี้
ก็ ก็หวังครับว่าจะมีโอกาสได้ ได้ลงไปเล่นเจอกับพี่ชายอีกครั้งหนึ่งครับผม ถึงจะไม่ใช่ตัวจริงสำรองก็ยังดีครับผม
ไม่ได้โกรธกันนะ <laughs>
ไม่ ไม่โกรธครับ แต่เหมือนอยากจะเอาชนะเขาอะครับ
เพราะว่าตั้งแต่เป็นเด็กเราก็จะเป็นรองเข้ามาตลอดเหรอ
ใช่ ๆ เพราะว่าตอนเป็นเด็กเล่นกีฬาสี กีฬาโรงเรียน อะไรเงี้ย ผมจะอายุน้อยกว่า ซึ่งตอนเด็ก ๆ เรื่องอายุกันห่างกัน สอง ปีอะ มันคือความเสียเปรียบ แต่ตอนเนี้ยพอโตขึ้นมาอายุห่าง สอง ปีนี้ ตอนนี้คือผมคิดว่าผมก็ได้เปรียบ แล้วก็ตั้งแต่เด็กยังไม่เคยชนะเขาก็หมายมั่นปั้นมือว่าวันอาทิตย์นี้จะเอาชนะเขาครับผม
จำได้พอตอนที่อาร์มี่ยิงตีเสมอได้สะใจมาก
ใช่ สะใจเพราะว่ามัน มันก็แบบว่าพี่ยิงแล้วน้องยิงในแมตช์เดียวกัน แต่ว่าคนละทีมมันก็เกิดขึ้นยากครับ
สุพรรณเป็นทีมยังไงครับ เท่าที่เราเห็นเลขแรกเล่นดีมากๆ เอาชนะเมืองทองได้ในบ้านเยอะแยะเลย
เขา เขาเป็นทีมน้องใหม่ก็จริง แต่ว่าตัวผู้เล่นเขาก็เป็นตัวผู้เล่นที่เล่นอยู่ไทยลีกอยู่แล้วครับ แต่ว่าเราจะเหนือกว่าเขา เพราะว่าเราได้เล่นในบ้าน แล้วก็เราก็ยังไม่ ไม่หมดลุ้นแชมป์ไทยลีกซะทีเดียว เราก็ต้องพยายามมุ่งมั่นเก็บชัยชนะให้ได้ทุกนัดที่เหลือครับ
ถึงแม้ว่าหลังๆเตะกับใครในบ้านจะเป็นเกมหนักตลอด แต่เชื่อว่าโอกาสที่มันเหลือห้าเกมเราต้อง ต้อง ต้องละเอียดมากๆ
ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าแมตช์ในบ้านเหมือนจะดูยากกว่าแมตช์นอกบ้าน เพราะว่าแต่ละทีมมาเจอเราในบ้านเขาก็มาตั้งรับแน่นอะไรเงี้ยครับ ทำให้มันเป็นเกมที่ยาก แต่ว่า ห้า เกมที่เหลืออะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม
ยิ่งเกมที่เจอกับปลาทูในไทยลีก บี้ปลดล็อกละสบายใจขึ้นละ หวังว่าโอกาสลงมาแล้วจะเล่นอย่างสบายใจเหมือนเชนณรงค์ทาทองคนเดิม
ก็มัน มันโล่ง โล่งขึ้นมากเลยครับที่สามารถ อ่า ยิงประตูแรกได้ ก็หลังจากนี้ก็เล่นด้วยความสบายใจขึ้นไหม ก็มัน มันโล่งขึ้นครับ ก็คงจะเล่นแบบฟรีขึ้นนะครับผม
ก็ต้องพิสูจน์ว่าเราจะชนะพี่ชายให้ได้ในเกมนี้เพื่อพาทีมคว้าสามคะแนนถ้าได้มีโอกาสลงสนามนะ
ครับผมก็แมตช์นี้แหละครับ ต้องชนะพี่ชายให้ได้ครับผม